สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่องอ๊อกซี่พาตะลุย
อ๊อกซี่พาตะลุย ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของอ๊อกซี่แล้วไปดูคลิปกันเลยจ้า
วันนี้เรากลับมากับมาม่าชาบูถ้วยร้อนนี่ก็คือแบบมีหลายรสมากทุกคนก็คือแบบน่ากินทุกรสเลยนี่อันนี้รสแจ่วฮ้อนเราเคยรีวิวไปแล้วใครที่แบบยังไม่เคยดูไปดูที่คลิปนี้ได้เลยจ้ารสหม่าล่าใครที่ยังไม่เคยดูไปดูที่คลิปนี้ได้เลยก็คือแบบเราลงไว้เยอะมากแล้วก็รสคาโบนาร่านะจ๊ะเราลงไว้เนาะคือคลิปนี้แล้วก็มีรสใหม่มาอันนี้น่าจะเป็นชาบูน้ำดำชาบูน้ำดำกล่องขาวยังไม่เคยกินแต่กล่องดำเคยกินแล้วชาบูน้ำดำไม่รู้ว่าเหมือนกันไหมเดี๋ยวเราจะมาลองกันมีรสที่มาใหม่ด้วยนะอันนี้คือรสกะเพรารสที่สองคือก๋วยเตี๋ยวเรือรสที่สามชาบูน้ำดำถ้วยขาวอ่ะวันนี้เราจะมากินเป็น นี่เลยจ้ารสก๋วยเตี๋ยวเรือวันนี้เราจะมาลองชิมเป็นรสก๋วยเตี๋ยวเรือกันก็คือแบบอยากลองทานมากอ่ะเดี๋ยวเราไปทานด้วยกันเลยจ้าก่อนทำอาหารเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดอ่ะล้าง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 ฉีดแอลกอฮอล์นะก็คือออกไปล้างด้านนอกมาแล้วแล้วเราก็มาล้างแอลกอฮอล์อีกทีหนึ่ง อ่ะแล้วเราก็แกะอย่างระมัดระวังนะสำหรับใครที่แบบยังไม่ทานข้าวก็ไปต้มมาม่ามาทานไปพร้อมๆกันเลยถ้าสมมติใครซื้อมาก็มาทานไปพร้อมกันได้เลยนะเป็นรสก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้เลยเห็นไหม ทาดาน หูในนี้ก็คือจะมีช้อนส้อมมาให้เหมือนเดิมน้ำส้มสายชูเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวเป็นแบบนี้เลยผงก๋วยเตี๋ยว เรืออะไรแบบนี้อ่ะวิธีทำเหมือนเดิมนะอันนี้คือเขาจะซีลมาให้เพื่อความสะอาดปลอดภัยแล้วก็ทำการแกะซีลออกเลยนะทุกคน แกะออกเลยมันอาจจะแกะยากนิดหนึ่งก็ใช้คัตเตอร์เป็นตัวช่วยได้ เสร็จปุ๊บ เขาจะให้ผงอันนี้ของเรามานะจ๊ะแล้วก็จะมีรอยฉีกๆอย่างนี้แล้วก็ฉีกเลย กลิ่นมีความแบบ คือกลิ่นมีความแบบก๋วยเตี๋ยวนะ ผงเขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ทุกคนเห็นไหม ผงเขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้มีความแบบคล้ายหม่าล่านิดหนึ่งนะกลิ่นอะ คืออันนี้ซื้อมาในราคา35 บาทเด้อ นี่คือเขามีรสอันนี้มาด้วยเป็นข้าวกะเพราไก่ เดี๋ยวเรามาลองคลิปหน้าใครที่แบบอยากเห็นลองกินอันนี้รอติดตามคลิปต่อไปได้เลยจ้าในนี้นะเขาจะมีอันนี้มาให้เราแล้วก็แกะฉีกใส่ลงไปเลยอันนี้ไม่ต้องแกะถุงตรงนี้ออกนะใส่ลงไปแบบนี้เลยหลังจากนั้นใครมีลูกชิ้นใส่ลูกชิ้นใครมีไข่ใส่ไข่ได้เลยจ้า นี่เรามีลูกชิ้นเนาะเราก็จะใส่ลูกชิ้นลงไป ล้างให้สะอาด ล้างมือให้สะอาดก่อนทำอาหารรับประทาน แล้วก็ล้างมือก่อนทุกครั้งก่อนที่จะรับประทานอีกครั้งด้วย เราจะใส่แค่ลูกชิ้นพอแล้วก็โบโลน่าแล้วกันเนาะ จากนั้นเราก็เติมน้ำนะ น้ำดื่มสะอาดเนาะ น้ำดื่มสะอาด เทลงไปเลย เทลงไปในถ้วยที่ เทลงไปในถ้วยที่แบบเราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เครื่องปรุงก็เอาไว้ปรุงทีหลังเผื่ออันนี้มันอาจจะรสชาติดีอยู่แล้วเนาะ เผื่อแบบอาจจะอร่อยอยู่แล้วเราค่อยมาปรุงทีหลังเผื่อแบบมันเค็มแล้วจะแก้ไม่ได้ และเราก็ใส่น้ำเปล่า อันนี้คือเป็นน้ำประปาน้ำอุณหภูมิห้องได้เลย ใส่ลงไป คือเขาจะร้อนโดยอัตโนมัติไม่ต้องใช้น้ำร้อนน้ำเย็นน้ำต้มไม่ต้อง ใส่ตอนนี้เขาเริ่มฟูแล้วเราก็ค่อยๆวางลงไป ไม่ต้องตื่นเต้นนะทุกคน อ่ะวางลงไปเขาจะให้เวลาร้อนอยู่นิดนึงไหนเขาจะมีควันขึ้นมาแบบนี้ นี่เขาจะมีควันขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคนแล้วเราก็ปิดฝาไว้รอประมาณ 5-6 นาทีนะทุกคน อันนี้ก็เป็นแค่เส้นมาม่าเฉยๆเนาะ แต่ถ้าเป็นข้าวอันนั้นอาจจะต้องรอแบบนานนิดนึงเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าอ่ะเดี๋ยวเราก็จะรอยาวไปนะจ๊ะ ระหว่างรอมาม่าสุกนะทุกคนใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามเพจ Facebook ออกซี่พาตะลุยก็พิมพ์ไปได้เลยนะว่าออกซี่พาตะลุยแล้วก็มีเฟซส่วนตัวของออกซี่พาตะลุยเหมือนกันนะของเรานะก็คือเฟซออกซี่พาตะลุยอันนี้ก็คือจะเป็นแบบ โพสอะไรต่างๆนานาโพสเล่นไปเรื่อยเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นแฟนเพจก็จะโพสคลิปที่เราแบบทำคลิปอันนี้ทำคลิปอันโน้นแล้วก็โพสคลิปแบบไปเที่ยวต่างๆนานาที่แบบเราไม่ได้ลงมาใน YouTube แล้วก็จะมีกิจกรรมอันนู้นอันนี้มาให้เล่นเนาะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามเพจแล้วก็จะไปfollow เป็นเพื่อนก็ได้นะจ๊ะ Facebook แล้วก็ Oxy มี TikTok ด้วยนะทุกคนเป็น TikTok Oxy พาตะลุยคนติดตาม 6,000 แล้วอยากให้คนที่แบบติดตามมาจาก TikTok มาติดตาม YouTube ให้มันครบ 6,000 บ้างนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราจะรอมาม่าสุกเลยจ้า ตอนนี้นะคะทุกคนมาม่าของเราก็เริ่มสุกแล้วน้ำก็คือเดือดพุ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 ดเลยจ้าเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันก็คือควันคือแบบหอมฟุ้งเต็มห้องไปเลยนะจ๊ะเราจะมาเปิดดูกันว่าจะเป็นอย่างไร น่าแรน คือแบบน่าทานมากทุกคนมีโบโลน่าแล้วก็แบบมีความเลือกก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลอง ทานไปด้วยกันนะ ระหว่างนี้เราก็เอาช้อนของเรามาเองเลยนะจะไม่ใช้ช้อนของทางร้านแต่ถ้าใครสะดวกใช้ช้อนของทางร้านก็ใช้ไปได้เลยนะ นี่อันนี้โบโลน่าเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน หอมก๋วยเตี๋ยวเรือ มันดมน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือนิดนึง รสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย มันจะมีความเผ็ดเผ็ดนิดนึง เหมือนมันจะมีความแบบเขาปรุงมาให้สำหรับคนที่แบบ ชอบความเผ็ด แต่ไม่ได้เผ็ดแบบเด็กกินไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะ ไม่ได้เผ็ดแบบแสบร้อนอะไรแบบนั้น คือมันจะเผ็ดแบบนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นแทบจะไม่รู้สึกเลย อ่ะ มาม่ากันบ้าง รสชาติเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาก จะมีความแบบเผ็ดๆ อร่อยอร่อยอ่ะ หอมๆ น้ำซุปคือแบบกลมกล่อมแซ่บ น้ำซุปคือแบบกลมกล่อมแซ่บนัว ถ้วยร้อนรสก๋วยเตี๋ยวเรือไปจ้า มันนุ่มมันหนึบมาก ลูกชิ้นละมุนลิ้น อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะให้คุณพ่อมาชิมกันนะจ๊ะ เส้นคือยาวมาก รสชาติเป็นยังไง
อร่อยครับ
แป๊บนึงใช่ทุกคนมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆ ใครที่ยังไม่เคยลองยังไม่เคยกินต้องลองนะ เอาล่ะทุกคนอยากจะบอกว่าอร่อยมากสำหรับอ๊อกซี่นะคืออร่อยคือแบบทุกอย่างคือดีไม่ต้องปรุงเลยสำหรับอ๊อกซี่คือไม่ปรุงก็คือกินได้คือเขาจะมีความเผ็ดความนัวความเค็มความหวานครบถ้วนนะจ๊ะ อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้อ๊อกซี่ด้วยนะจ๊ะเราจะพาน้องมาออกทุกคลิปทุกคลิปเลยมาดูคลิปหน้าว่าอ๊อกซี่จะมากินเป็นรสอะไรระหว่างชาบูน้ำดำแล้วก็เป็นรสกะเพราไก่ ฝากไปกด subscribe ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้าว้าว
ป้าป้าขา วันนี้ป้ามากี่คนป้าป้าขา ขอนั่งด้วย